ยังไงกันดีพวกเรา เชียร์ไปซึมไป สกอร์นี้อีกแล้ว สกอร์นี้อีกแล้ว ไปแพ้เขา1-3อีกแล้ว รอบนี้คาบ้านเลย เต็มคาราเบล โอนาน่าตรงเป็นตุง คิดถึงเดเคอานิดๆละ แรดฟอร์ดห่วงบอลเหลือเกิน เลี้ยงไปติด จ่ายไปติด เปิดไปติด ก็ยังจะก้มหน้าก้มตายิง บูโน่กดดัน เตะมุมยังเตะออก คาเซมิโร่ช้า สกอตตี้ ลงมาให้มันเต็มอย่างนั้น ดีที่สุดวันนี้คือเลกิลอน ฮอยลุนหาช่องได้ดี แต่ดันเปลี่ยนออก เอามาร์กซิยาลลงมา งงไปหมด เทนฮากวันนี้รับเต็มๆค่ะ เชียร์กันต่อไป ตามมีตามเกิดค่ะพวกเรา UCL อะไร แล้วแต่เลย แล้วแต่ได้เลย ฤดูกาลนี้ จบบนพื้นที่ท็อปโฟร์ได้นี่โคตรเก่งแล้วอะ เชียร์กันต่อไปค่ะ